สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องของคำวิเศษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนคำวิเศษขยายคำกริยาค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะจากประโยคที่ว่า มานะเรียนเก่ง เก่งขยายคำกริยาเรียน เรียนเป็นคำกริยา ส่วนคำว่าเก่งเป็นคำวิเศษค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ ประโยค ครูพูดอย่างไรเขาก็ไม่ฟัง อย่างไรขยายคำกริยา พูด พูดเป็นคำกริยา อย่างไรเป็นคำวิเศษ ต่อไปเลยนะคะ เป็นตัวอย่างที่3 ตัวอย่างที่3นะคะ ประโยค ตุ๊กตาน่ารักจัง คำว่าจัง ขยายคำกริยา น่ารัก น่ารักเป็นคำกริยา จังเป็นคำวิเศษค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างที่4 ประโยค เมื่อไรเธอจะมา เมื่อไรขยายคำกริยา มา มาเป็นคำกริยา เมื่อไรเป็นคำวิเศษค่ะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่5 ตัวอย่างที่5 รถโดยสารประจำทาง มาจอดช้าๆที่หน้าโรงเรียน ช้าๆขยายคำกริยา จอด จอดเป็นคำกริยา ช้าๆเป็นคำวิเศษ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ